เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการบันเทิงนะครับที่ทำเอาแฟนคลับหลายคนเนี่ยต่างใจหายกันเป็นอย่างมาก เมื่อล่าสุดนะครับเว็บไซต์ต่างประเทศได้มีการรายงานข่าวช็อกว่า นักแสดงชื่อดังรายหนึ่งวัย 51 ปีนะครับที่มีผลงานเป็นที่รู้จักมากมาย ได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน หลังจากที่ได้ประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตกพร้อมกับลูกสาวอีก 2 คน ระหว่างที่ได้เดินทางไปท่องเที่ยว หลังจากที่เครื่องบินนั้นนะครับขึ้นบินได้เพียงไม่นาน โดยทางเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้บอกว่ายังไม่ทราบแน่ชัดถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นในอุบัติเหตุครั้งนี้ สร้างความสะเทือนใจให้กับคนในวงการและก็แฟนคลับหลายคนเป็นอย่างมาก เรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ สร้างความโศกเศร้าให้กับแฟนคลับและคนในวงการบันเทิงเป็นอย่างมากเลยนะครับ เมื่อล่าสุดเว็บไซต์ต่างประเทศได้มีการรายงานข่าวสุดช็อกว่าคริสเตียนโอลิเวอร์นักแสดงฮอลลีวูดชื่อดังวัย 51 ปี ได้ประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตกทางตะวันตกของเปอร์ติเนวิส นอกชายฝั่งเบกเวย์เป็นเหตุให้เสียชีวิตพร้อมลูกสาวอีก 2 คน อย่างมาทิดาวัย 10 ปี และแอนนิกวัย 12 ปี โดยรายงานนะครับได้มีการระบุว่าเครื่องบินลำดังกล่าวนั้นได้ออกจากสนามบิน JF Mitchell เพื่อเดินทางไปยังเซนต์ลูเซีย สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในทะเลแคริบเบียน ซึ่งหลังจากที่เครื่องบินนั้นขึ้นได้ไม่นาน ก็เกิดปัญหาและตกลงสู่มหาสมุทรทันที ซึ่งหลังจากนั้นนะครับนักดำน้ำและชาวประมงก็ได้ลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุ เพื่อนำร่างกลับขึ้นฝั่ง อย่างไรก็ตามนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่า อุบัติเหตุในครั้งนี้นั้นเกิดจากอะไรกันแน่ ซึ่งจะดำเนินการตรวจสอบหลังจากการชันสูตรพลิกศพเพื่อค้นหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไป ทั้งนี้นะครับสำหรับคริสเตียนโอลิเวอร์เกิดในประเทศเยอรมนี เริ่มต้นในเส้นทางอาชีพนักแสดงในภาพยนตร์ช่อง NBC เรื่อง Saved by the Bell The New Class และยังมีซีรีส์โทรทัศน์และภาพยนตร์หลายเรื่อง นอกจากนี้นะครับยังเป็นโปรดิวเซอร์ นักเขียน รวมถึงเป็นผู้อำนวยการสร้างในภาพยนตร์ดังอย่าง Ready or Not ในปี 2009 และ Outer Wilds ในปี 2018 รวมถึงภาพยนตร์เรื่องอื่นๆด้วย